ครับมาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายนะครับ วันนี้มิตซูไทเบนนะครับ มีอาการ แรงดันน้ำมันตก เร่งไม่ขึ้นนะสตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้นนี่ยกถังออกมาแล้ว ยกมาจากใต้ท้องรถเลย ครับ ก็ล้างเรียบร้อยที่ยกออกมาดู คาดว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างเสียหาย ที่เห็นก็คือ เป็นท่อน้ำมัน จากปั้มติ้ก ขึ้น มันแตกนะครับ ท่อมันแตกเป็นท่อชั้นเดียว อันนี้ต้องเปลี่ยนท่อใหม่ต้องเป็นท่อในถังแบบนี้2ชั้น หรือรุ่นนี้ก็ได้รุ่นนี้จะใช้ E85 ได้ เป็นท่อตรงรุ่น E85 กับ E20 ครับ สรุปแล้วก็คือ ท่อแตกนะครับ ตัวนี้ปั้มติ้กเขาเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยน สายตัวนี้มาสายแรงดัน
ท่อแตกเฉยๆ
ครับท่อแตกอย่างเดียวครับตัวนี้ สรุปอาการเดี๋ยวเราเปลี่ยนสายเป็นสาย E85 ไปเลยแรงๆ E20 E85 ได้ไม่มีปัญหาเป็นสาย2ชั้นครับ จัดไป